สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ไพบูลย์คลังยาทาหน้ายางพารวย เราจะรวยไปด้วยกันครับนะถ้าเราใช้ยาทาหน้ายาง วิจัยยาง กรมวิชาการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับ การเลือกใช้ ยาทาหน้ายาง นะครับ กับเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นของยาเร่ง หรือสารเคมี นะครับ นะว่ามันควรจะมีความเข้มข้น นะครับอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ของยาเร่งหรือยาทาหน้ายาง นะครับ นะ เอ่อถ้าในทั่วๆไป นะครับที่มีขาย ก็จะมีความเข้มข้นของ อตัวยาเร่งเนี่ย มันจะมีอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ แล้วก็ที่นิยมกันมากหรือเป็นตัวมาตรฐานเลยก็ว่าได้นะครับตัวนี้ก็คือเอ่อความเข้มข้นอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ถ้าเราใช้ ความเข้มข้น ของยาเร่งอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับการกรีดยางหน้าสูง นะครับ นะ ก็คือทาในรอยบาก นะครับซึ่งจะต้องทาเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง นะครับนะ ผลผลิตของท่านก็จะเพิ่มขึ้นแน่นอน ถ้าเปรียบเทียบกับยางที่ไม่ได้ใช้ยาทาหน้ายาง ผลกระทบ นะครับ นะข้อเสียเนี่ยมันก็ มีก็น้อย นะครับ นะมีก็น้อยยกเว้น เอ่อเราไป ทาหน้ายางเนี่ย จำนวนครั้งมันเยอะเกินไปความถี่มันเยอะเกินไปถ้าเดือนละ สามครั้งสี่ครั้ง อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็จะทำให้หน้ายางตายได้ เช่นเดียวกันเพราะมันจะน็อก นะครับจากตัวสารเคมีที่มันไปเร่งมากเกินไป นะครับ นะ ส่วน ยาเร่งเนี่ย หรือยาสารเคมีเร่งน้ำยางเนี่ยที่มันเป็นส่วนผสมที่สำคัญเนี่ยที่อยู่ในยาทาหน้ายางเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ย เอ่อที่เขาขายกันส่วนใหญ่มันอยู่อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะก็อาจารย์ไพบูลย์แนะให้ นะครับ นะถ้าจะใช้ นะครับเดี่ยวๆโดยไม่ต้องมีการเจือจาง นะครับ นะอย่างอื่นเนี่ยให้ใช้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สองจุดห้า นะครับถ้างานวิจัยจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าถ้าได้เยอะเนี่ย เอ่อกับยางที่มันต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยใช้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะจะได้น้ำยางเยอะ นะครับแล้วก็มีผลกระทบน้อยที่สุด นะครับ กับ สองจุดห้า นะครับที่เป็นมาตรฐาน ที่ สามารถที่จะ ทาหน้ายางได้เลยโดยไม่ต้องมีการเจือจางนะครับนะถ้าคุณจะใช้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันมีสารเร่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะต้องมีการเจือจางหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ถ้าใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีการเจือจาง นะครับอยู่ที่หนึ่งต่อสาม นะครับ นะ เอ่อ เอ่อสิ่งที่เราจะนำมาเจือจาง นะครับเป็นส่วนผสมอ่ะคือให้ตัวยามันมันมันอ่อนลง นะครับ นะมันมีอยู่สามตัว หลักๆนะครับอันแรกเลยก็คือเอ่อเป็นส่วนผสมของน้ำ นะผสมน้ำก็ได้ นะครับแต่ถ้าผสมน้ำเนี่ยเขาบอกว่าต้องต้องทา ในรอยกรีด นะครับรอยกรีดนะครับนะ อันที่สองก็คือส่วนผสมตัวนี้เนี่ยทำให้น้ำยาก็ออกดีพอสมควร นะครับก็คือผสมน้ำมันปาล์มน้ำมันปาล์มเราเนี่ยแหละ นะครับนะให้ทาเหนือรอยกรีด นะครับหรือในรอยกรีดก็ได้ นะครับและอีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็คือผสมไปแล้วเนี่ย ทำให้ยางมันออกดี มากๆก็คือน้ำมันมะพร้าว นะครับนะ ก็ ผสม นะครับ นะ อันนี้คือสามตัวเนี่ย นะครับ เอ่อจะ ทำให้ทา น้ำยางนี่ออกเยอะ แล้วก็มีคุณภาพสูง นะครับแต่ถ้าเราใช้ สองจุดห้า สอง หนึ่ง นะครับเปอร์เซ็นต์ความเข้มข้นเนี่ยถือว่าเอ่อก็ไม่ต้องไปผสม นะครับนะก็คงได้ทราบกันแล้วนะครับ นะในเรื่องของการใช้ ยาทาหน้ายางหรือยาเร่งที่มีความเข้มข้นแตกต่างกันไป นะครับ นะก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ พี่น้องชาวสวนยางสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้อง ชาวสวนยาง นะครับ นะ ที่ให้การสนับสนุนนะครับยาทาหน้ายางของอาจารย์ไพบูลย์นะครับคลังยาทาหน้ายางพารวยเกษตรมั่งมีของเรานะครับนะใช้ดีก็ บอกต่อนะครับและสั่งซื้อเข้ามาส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทางนะครับนะสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องลากันก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ